เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของขวัญวันเกิด มีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอ อ้อมแขนของเธอได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ เอาแค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป เหมือนวันศุกร์ที่ใกล้วันหยุด เหมือนความสุขที่ไม่เคยหยุด เหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ลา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 ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอ อ้อมแขนของเธอได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ โอ้แค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป อ้อมแขนของเธอได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ โอ้แค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป
สำหรับน้องโบก็เป็นลูกคนที่สองของครอบครัว แต่ตอนตอนเด็กๆก็เรียนที่โรงเรียนประชานุสรณ์ตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง ถึงมสามก็เรียน อยู่ในเกณฑ์ดี ก็เรียนดีมาตลอด ก็อยู่บ้านก็ช่วย ทำงานบ้าน หุงข้าวซักเสื้อผ้า ดูแลน้องๆก็กลางค่ำคืนก็ ทำการบ้านดูหนังสือ ก็ พอมาตอนเรียนมัธยมปลายที่ปากช่องก็เรียนอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ในเกณฑ์ดี ก็ นี่ก็ใกล้จะจบม หก แล้ว
ไหม เธอทำหนึ่งคนให้ฝัน และเดินจากไปแค่นั้นเธอเองจะรู้บ้างหรือเปล่า วันนั้นที่เธอได้กอดฉัน มันเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งไปเท่าไรเธอเองจะรู้บ้างหรือเปล่า คำนั้นที่เธอพร่ำบอกฉัน มันเปลี่ยนชีวิตคนคนนี้ยังไง